กันมันก็จะมีอยู่เพจหนึ่งซึ่งเป็นเพจในลักษณะของการขุดคุยติดตามสืบสวนนะครับนั่นก็คือ CSILA นะครับก็ตั้งคำถามในประเด็นดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าทนายคนนี้กับครอบครัวได้เสียภาษีอย่างถูกต้องและสามารถชี้ที่มาของรายได้ได้หรือไม่การใช้ชีวิตสวนทางกับกำไรบริษัทที่แจ้งว่าในปีละ 400,000 ตกเดือนละ 30,000 กว่าบาทแต่เอาเงินจากไหนไปซื้อของมากมายขนาดนี้ทุกครั้งไปต่างประเทศมีเงินนั่งเครื่องบิน business class ทั้งครอบครัวไหนจะค่าโรงแรมอีก3ห้องช้อปปิ้งหลักล้านได้ข่าวว่าเวลาบินกลับมาก็จะมีลูกน้องบิ๊กตำรวจมารับที่สนามบินเข็นรถให้ไม่ต้องถูกตรวจสอบหรือว่าจ่ายภาษีอะไรเหมือนกับประชาชนทั่วไปใช่หรือไม่นะครับนอกจากนั้นก็จะแฉข้อมูลคล้ายๆกับคุณชูวิทย์นะข้อมูลจะคล้ายๆกันเลยบอกว่ามีพี่เมียที่ชื่อว่าปอปาในภาพที่2คนนี้หรือเปล่าที่คุณชูวิทย์บอกว่าเอาเงินเทาๆไปซุกเอาไว้พร้อมกับติดแฮชแท็กว่ารายได้น้อยนิดชีวิตร้อยล้านหรือไม่นะครับท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมครับยังทำกราฟิกตัวนี้ออกมานะเป็นการสรุปผลประกอบการของบริษัทสิทราลอเฟิร์มคุณผู้ชมครับปี 61 นะครับขาดทุนนะฮะ ปี 63 ก็ขาดทุน ปี 62 ได้กำไรมานิดหนึ่ง 197,460 บาทเอาว่าปีล่าสุดละกันปี 2564 นะครับได้กำไรมีรายได้ทั้งหมดนะฮะ 1.8 ล้าน มีรายจ่าย 1.3 ล้าน เหลือกำไรประมาณ 412,502 บาทซึ่งเพจ CSILA เขาหารมาปีหนึ่งมี 12 เดือนก็ตกเฉลี่ยมีกำไรเดือนละประมาณ 30,000 บาทก็จะเป็นรายได้ประมาณมนุษย์เงินเดือน นะที่มีรายได้ประมาณ 30,000 บาทแล้วคนมีรายได้ประมาณ 30,000 บาทเนี่ย ใช้ชีวิตขนาดนี้ได้หรืออย่างไรคุณผู้ชมครับคือมันเลยเป็นข้อสังเกตเอาแบบ